ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต ตำบลรังสิต อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี เพื่อร่วมกันวางประชุมขับเคลื่อนและบูรณาการการมีส่วนร่วมในการดำเนินการภายใต้โครงการพัฒนาสภาพแวดล้อมเพิ่มต้นทุนทางธรรมชาติให้แก่โครงการขยายผลสระเก็บน้ำพระรามเก้าอันเนื่องมาจากพระราชดำริบนพื้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ให้เป็นแหล่งพักผ่อนออกกำลังกายของชาวปทุมธานีโดยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีและดอกเตอร์ปรีชาชื่นชนกพิบูลเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีพร้อมผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมผู้อำนวยการกองช่างอบจ.ปทุมธานีได้เยี่ยมสำรวจศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิตเพื่อวางแผนพัฒนาควบคู่ไปกับโครงการพัฒนาสระเก็บน้ำพระรามเก้าซึ่งอยู่ระหว่างขอใช้พื้นที่จากมูลนิธิชัยพัฒนาให้เป็นแหล่งพักผ่อนออกกำลังกายของชาวปทุมธานีว่าที่ร้อยเอกอาสิทธิ์เชยกลิ่นผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิตกล่าวว่าศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิตภายในสังกัดปลัดกระทรวงศึกษาธิการในพื้นที่ หกสิบ ไร่ในส่วนของตัวอาคารมีสี่ชั้นที่จะให้บริการชมนิทรรศการ ยี่สิบ นิทรรศการที่รองรับน้องๆนักเรียนเข้ามาเยี่ยมชมแล้วได้ความรู้กลับไปซึ่งในนิทรรศการจะมีสิ่งที่น่าสนใจทั้งวิชาการและความสนุกนอกจากนี้ยังมีท้องฟ้าจำลองขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ ที่นั่งขนาดใหญ่ที่รองจากท้องฟ้าจำลองเอกมัยขณะนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงที่เอากล้องตัวใหม่จากต่างประเทศเข้ามาคาดว่าในเดือนตุลาคมนี้จะเปิดให้บริการแบบเต็มรูปแบบ
พื้นที่ตรงนี้หกสิบไร่ครับที่จะให้บริการและพื้นที่ในตัวอาคารเนี่ยอาคารสี่ชั้นเนี่ยมีพื้นที่
ครับ
สามหมื่นห้าพัน ตารางเมตรครับท่านครับมีนิทรรศการทั้งหมด
ครับ
ยี่สิบ นิทรรศการครับที่จะรองรับน้องๆที่จะมาเยี่ยมชมแล้วก็ได้ความรู้กลับไปในนะ
ครับ ครับ
มีครบหมดทั้งฟิสิกส์เคมีชีวะครับ ซึ่งมีกิจกรรมที่น่าสนใจอยู่ในนั้นครับซึ่งแฝงคือได้วิชาการได้แฝงมาด้วยความสนุกด้วยครับ
อืม ครับ อืม
แล้วนอกจากนั้นยังมีท้องฟ้าจำลองนะครับ
ครับ
ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับรองจากเอกมัยนะฮะ
ครับ
ก็มีที่นั่งหนึ่งร้อยหกสิบที่นั่ง
อืม
ซึ่งตอนนี้เรากำลังปรับปรุงเอากล้องตัวใหม่จากต่างประเทศเข้ามานะครับก็รออีกนิดนึงประมาณเดือนกันยายนตุลาก็จะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบครับแต่ในส่วนของเทศกาลก็ยังให้บริการปกติครับในระยะนี้ครับ
อืม อ๋อครับ
เราคิดอยู่แล้วนะตอนแรกเนี่ยนโยบายเห็นว่าเราบึงพระรามเก้าผมไม่รู้นะว่าใหญ่ขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้น่าจะเป็นทะเลสาบพระรามเก้าโดยซ้ำ
อืม อืม
นะ
ครับ
มันไม่ใช่บึงแล้วเพราะนั้นสถานที่นี้ติดแล้วที่จุดนี้เหมือนกัน
อืม ครับ
ท่านผอ.ก็พูดไปแล้วว่ามีของดีอะไรบ้าง
อืม
เพราะนั้นถ้าพัฒนาไปด้วยกันเนี่ยตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์คที่ดีที่สุด
อืม
นะครับอาจจะมีหอสูงขึ้นไปเพื่อชมวิวได้เลย
ครับ
นะอันนี้ก็แค่ยืนยันแล้วก็รอบบึงพระรามเก้าเนี่ยอันนี้ทำแน่นอน
ครับ อืม
ที่จะเป็นที่ออกกำลังกาย
ครับ
นะพี่น้องประชาชนชาวปทุมเนี่ย
ครับ
มาขี่จักรยานรอบบึงนะครับ
อืม
ใหญ่มากสวยมากแล้วก็อาจจะมีกิจกรรมทางน้ำ
ครับ ครับ ครับ
นะครับมีการแสดงขนบธรรมเนียมประเพณีทางน้ำ
ครับ
นะของพี่น้องชาวมอญ
ครับ
นะครับมีศูนย์อาหาร นะฮะมีสินค้าโอท็อปของปทุม
ครับ
นะมันจะควบคู่ไปหมดเพื่ออะไรเพื่อดึงให้พี่น้องจังหวัดอื่นเนี่ยมาเที่ยวที่ปทุม
ครับ
นะครับ
ครับ
มันจะทำให้เศรษฐกิจเราดีขึ้น
อืม ครับ
นะผมมองไปถึงเศรษฐกิจแล้วแต่นี่จะแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแล้วเป็นปอดของคนปทุม
อืม ครับ ครับตามที่ท่านเคยอยู่เป็นบอร์ดท่าเรือ
นะครับ
แล้วไปดูความ เอ่อ ท่าเรือทั่วโลกมาแล้ว กับความงามของตรงนี้ครับ
ผมว่าไม่แพ้เลย
แล้วท่านจะปรับปรุง ครับผม
ถ้าเราปรับปรุงนะฮะเป็นระบบหน่วยงานทุกหน่วยงานลงมาช่วยนะไม่แพ้เลยครับ
อืม
ผมยืนยันเลยไม่แพ้เราไปต่างประเทศเนี่ยเราไปเห็นสถานที่อย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ
เราตื่นตาตื่นใจแต่ทำไมบ้านเรา มันมีดีกับเขาด้วยเยอะ
อืม
นะครับ
ครับ
แม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวทำให้สวยงาม
ครับ
นะครับไม่ต้องไปล่องเรือที่อื่น
อืม
นะเด็กเด็กเด็กประถมได้ปทุมธานี นะต้องมาดูท้องฟ้าจำลองที่ปทุม
ครับ
นะศึกษาดาราศาสตร์ที่ปทุม
ครับ
นะไม่ต้องมาดูที่อื่นละ
ครับ
แล้วเด็กที่อื่นต้องมาดูที่ปทุม
อืม
นะ
ครับ
ผมนั้นฝ่ายผมไปฝันนั้นทำให้ดีแน่นอน
ครับ
แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างขอ อนุมัติขอใช้สถานที่นะฮะต้องขอไปว่าสถานที่เนี่ยอยู่ในความดูแลของมูลนิธิชัยพัฒนา
ครับ ครับ อืม
ซึ่งทำเรื่องไปแล้วแต่ถ้าเกิดอนุมัติมาเมื่อไหร่ เราพร้อมที่ลงมาทำให้เป็นรูปธรรมเร็วที่สุด